เราก็คือมาคุยว่าเข <ๆ S 2> าอ่ะคือไอส้สนุกอ่ะอยากมาแล้วก็บอกว่าเออจริงๆอ่ะผมกมม็มีมีเพื่อนมีน้องผมอีกคนหนึ่งด้วยถ้าแบบเออถ้าโอเคก็แบบถ้าโอเคก็อยากเข้าทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออส่วนเรื่องอาวุธอ่ะไม่ต้องกังวลนะครับก็คือมีอาวุธกนหมดมแล้วมีปืนทขงที่สองคนล้วครับไม่ไม่ไม่คือมาคุยแบบหลายคนเลยครับในแก๊งเราแต่วันนั้นพวกเราอยู่กันไม่ครบทุกคนแยกย้ายไปทำงานหมายถึงว่าเขาทำไมเขาถึงมาเสนอสองคนทันัยย้นที่ตอนที่เขาคุยกับผมเขาพูดถึงตัวเขาแค่คนเดียว เพราะว่าถ <minutes> ้าเกิดว่าถ้าเกิดจะถ้าเกิดเป็นนุกเกอร์บวกอันเพลงเนี้ยได้อยู่เพราะว่าแบบเอาเอาครับอันเพลงเอาเอาครับเอาครับไม่ต้องเรื่องของอันเพลงพี่ก็โอเคอยู่แล้วเพราะไปตามมันกิจิตอยู่ใช่ครับอันนี้ต้องหนึ่งเอาครับไม่มีอ่ะหมอเป็นไงครับวันนี้รอส่วนหนองกันแบบครับสบายดีไหมสบายดีครับแล้วเป็นไงอีสปอร์ตเป็นไงครับหมอครับ ผมไ, <ว S 2> ไม่ได้ลงครับใช่เหรอไม่ผมไม่ลงอ่ะผมใส่ตีไม่เป็นอลดิเหลือเชื่อผมกลัวจะแบบโหดเกินไปกูเป็นเล่นระดับหมอมีหอแต่ดูทรงแล้วน่าจะหัวปูดนะครับในนิดหน่อยนะหมอมันก็ไม่ปูดขนาดนั้นน่าจะปูดในหน่อยแดงๆหน่อยหน่อยะ ไ้่หมอซ้อมมาเยอะโหดอยู่แล้วซ้อมมาดีนะเออใครทำไรอ่ะโทีหมอผมตดทีฮะนี่พี่คุยหน่อยเับเ่ยก็ถามว่าอีสปอร์ตเป็นยังไงเนี่ยพี่ถามอ๋อนี่หมอผู้หญิงคนนี้ลงเหรอครับอ่าอยู่ตัวสำรองรัาแบบว่าเป็นไงครับหมอแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงก็ขอให้พูดครับเหรอแล้วผู้ชายหัวฟ้าชอบไหม ู้ชายหมืฟ้าเหรอใช่ดับเป็นเหมือนแพนกวินอย่างเงี้ยชอบไหมชอบแพนกวินไหมครับชอบไหมก็น่ารักดีนะคะอืมแล้วรู้ไหมครับว่าจริงๆกับแพนกวินอ่ะสัตว์ตัวเนี้มันไม่ได้น่ารักนะครับใช่เหรอคะวมนน่้เลยคะจริงๆมันน่ากลัวนะฮะไอ้้แพนกวินเนี่ยผมจะบอกให้ใช่ครับแพนกวินน่ากลัวเหรอจริงๆครับหลายๆคนมองว่าแพนกวินมันคือสัตว์น่ารักแต่จริงๆผมบอกให้มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวยังไงคะคุณเฉินมันเป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์ได้ทุกฤดูฮะอันนี้ผมต้องบอกจริงแล้วคือปัญหาคือคุณหมอเข้าใจป้ะเอาจริงอะเพนกินมันคือสัตว์บ้ากามนะอันนี้ผมพูดกันตรงๆอะหน่ำลงครับลงใช่เหรอคะจริงครับจริงครับอันนี้เรื่องจริงครับอ๋อมันผสมพันธุ์ได้ทุกฤดูเลยต้องเอาอะไรมากำหลับเพนกินเหรอคะหูยยากครับไม่มีไม่มีเลยตั้งแต่ผมเคยเห็นมาไม่มีครับงั้นเราลองเรียกซินี์มากำหลับเพนกินไหมคะเออว่ะอันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันนะหมอ หมอลงฮะลงฮะลงเตียงหมอลงเตียงครับอยู่นีเรียบร้อยครับว่าจะเรียกซิดนี่มากำหลับซะหน่อยเออน่าคิดเนอันนี้ที่โม้โหที่กระบอกที่พอดีเฮียเดินผ่านเออเหรอทำไมตรงนี้กำหลับขึ้นได้ใช่ปะผมว่าอะไรเหรอมั่วกำหลับไม่ได้เลยทำไมนี่เน่เน่ชองมีชองมีชองอ่าอะอะเดียวเอาเอาเดียวได้ยิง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 ไงฮีฮีเหรฮี อุ้ยล้อแปลกใช่ไหมเลยล้อแปลกใช่ไไปทำไรลถมึงแป๊บเดียวชิปอีเหมือนเดิมโชว์้โชว์เออแล้วพี่โชว์มึงกระเพกเข้าไปยากปะล่ะมันเลี้ยวยากเฉยเว้ยแต่ว่าปัญหาคือตอนนี้กูที่มันชิปอีมันโดนชนอีฮี้อะไอ้หลงไอ้คุณภาพตัวเองเลยสับนอนเกาไข่ไปมึงอ่ะเออแต่งชุดเที่ยงเนี่ยเออผมไปอาบน้ำมาดิ เน้ดีนะมือไปชอบนะเป็นไงไก่อะไรมึงมืออ่ะมัมีแลมวทำตัวให้มันดีๆนะชอบครับมันเป็เพื่อนผมมีวิลาเขาก็ดีอยู่ละโอ้ไม่ดีบอกต่อนะบอกให้ใช่ฮะไม่ดีบอกต่อนะไอ้หีเออง่ายอะเองทําำตัวไม่ดีอ่ะเองก็ควรถอยอ่กไปอย่างผู้หญิงเอาเว้คนดีๆจะต่อเข้าไปไว้น้องใจเย็นลุงใจเย็นอะไรที่บางทีละอะไรที่บางทีมันไม่ได้เกิดเพื่อเราอ่ะก็อยาก่าไปฝืนเลย ในเล่นตอไอ้น้องพี่บูเหอะไอ้จีไอ้ขายไปได้บ่หวะป๊าช่วยผมได้ป๊าไปช่วยอะไรมึงก็มึงหนูบอกไงมึงมึงไปมึงไปอยู่กับผู้หญิงอ่ไปสายไปลงไอ้เฮียเดี๋ยวมึงเจอกูบอกให้เดี๋ยวมึงจะมาเล็งกูไอ้เฮียบีล่ามึงอะแล้วมึงได้ไปเปิดหมวกเขาเมา่อวาเนี่ยเนื้อร้ายอ่ะกูเห็นไอ้กูเห็นมึงไปร้องเพลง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 วัดมิวสิกนี่ใช่ป่ะที่ชื่อเพลงอะไรพี่พี่ช่ว่าให้หน่อยอ่ะตัดแว่นตัดแว่นอ๋อตัดแว่นเหรอ

อย่างเดียวเข้าซอยว่ะซอยไหนวะสวัสิซอยแรกเลยบ้านเลขที่สิบสี่ร้านที่พี่โชคสั่งอ่ะบ้านแห่งโลกีนะไม่เกี่ยวกูเด็ช่างเล็กะไรครับเขาเรียกว่าทักทายแบบเด็กผู้ชาย บัตเลกที่เท่าไหร่ครับ14ครับ14ครับอ๋อโอเคซอยแรกครับเไอ้เฮียเป็นน่ยเหมึงอย่างน้อยก็ต้องมีมุมปากแล้วโว้ยอ๋ยสัตว์เงนเี่ยียังไม่ทันเอาจริงเลยนะโว้ยคุณอยู่ตรงบ้านาเฮียเขากำลังมาหัวไล่สัตว์ ไก่อบซอสเกาหลีเสร็จกูลับติด<ะ>โซเชียลนะเนาะไอเหี้ยเนี่ยด่าใครสัตว์หลังคอมมาแล้วเนะี่ยเปล่าพูดโดยลอยที่อย่าไปพานดิพิเซเออพี่เราจะประชุมยังออพี่ชีพี่ชีเราจะประชุมยังผมได้ดักแชทเรียกดักแชทมาเลยเร็วจะคุยเรื่องแกงไม่นานแล้วจะให้ไปทางเราส่วนตัวกัน ที่เห็นในเกมเพี้ยนนั่นน่ะเที่ยงคืนนะหลังรีเดี๋ยวคุยกันเห็นไหมพี่ครับมีใครมีข้าวไหมครับทำทรงทาแป้งติดโทรศัพท์พักไว้พักไอ้เหี้ยมึงด่าใครสัตว์ถามเนี่ยมึงด่าใครไม่มีนะครับไอ้เกียร์มีใครต้องรอไหมครับอะไรเอ้าทีวี่ได้ครับพี่ทีวี่ได้ยังไงคือด่ากันฮะด่าใครไอ้เหี้ยเราปัญหาคือแป้งกูไม่หลุดสักทีวะเนี่ยไอ้เหี้ยวันหนึ่งแล้วแป้งเหี้ยเลยไอ้สัตว์ดิสอพองยังหลุดเลยสัตว์ที่แป้งเหี้ยเลย ไอ้เฮี้ยสี่เฮี้ยไปทากูแล้วมึงจะหึงทำเฮี้ยอะไรวะโอเคมารวมนะรวมหัวมั้ยไปชมเลยมาเพื่อนหนมองกับพ่อมาใกล้ๆกันน่ะหนม่องหนมองเดี๋ยวเปิดหนม่องรลงมาไหนมาลงมาไอ้ฟันแดงอยู่เปล่าไออ อยู่กับดแล้วใช่ไหมกระโดวมามดยังอยู่กับดแเ้วใช่ไหมไม่มีใครไม่อยู่นะจะได้พูดทีเดียวสันแดงสันแดงได้ยินไหมสันแดงสันแดงส้มได้ยินเปล่าเหมือนเป็นคู่ส้มน่าเหมือครับอ่ามันเป็นไรจะเริ่มเลยแล้วกันเอ่อบทผิดมันก็มันก็โอเคทุกอย่างหมดละเอ่อมันมีเมื่อวานมันมียาจกค่ะบางคนรู้แล้วบางคนยังไม่รู้อันนี้พูดใหม่เลยแล้วกันพอดีมันมีนุ๊กยาจกกับคนชื่อบารอนคือเขาอยากจะไปอยู่แก๊งเรา ด้วยเพราะว่าแก๊งเขาอะคือเขามีปัญหาเขาไม่มันไม่เชื่อเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแก๊งเขาเลือกที่จะพักกันหลายคนเหมือนติดปัญหาทางข้างนอกเไรเขาก็ไม่รู้เลยที่ไม่ได้สนใจส่วนใหญ่พักส่วนใหญ่พักอ่าส่วนใหญ่แก๊งเขาพักหมดนะครับแล้วซึ่งเขาก็คิดว่าเขาจะยุบยุบยุบยาจกแต่พี่บอกเขาว่าอย่าไปยุบพี่ว่าให้เก็บเก็บแก๊งไว้แล้วเอาไปขายดีกว่าเพราะว่าสมรรถเขาขึ้นไปแล้วเสียได้สามสิบเลยมั้งเนะ่ะเออส่วนมันจะออกรูปแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วเงินเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา แต่ปัญหาคือเขาจะมาขออยู่แก๊งเราสองคนเขาอยากมาอยู่เรื่องอาวุธไม่ต้องกังวลของเขาพร้อมอยู่แล้วตรงนั้นก็ไม่น่าห่วงโหอย่างเดียวคือว่าเขาจะเข้าแก๊งเราได้หรือเปล่าโอเคเรื่องเวลาอันนี้ให้โหวตครับเพราะว่าเรื่องเรื่องเวลาเขาก็บอกแล้วว่าเขามีเวลาทั้งคู่เลยเขาเขาฟูไทม์อยู่แล้วดังนั้นตรงนี้ก็ไม่รีูมาดังนั้นตรงนี้ก็ไม่ไม่น่ามีปัญหาเรื่องเวลาหนึ่งห้าสามสี่กังวลแค่เรื่องนีสใส่มีใครไม่ชอบไหมเอาพูดกันตรงๆเลย ว่าเคยตีกับเรามาก่อนไม่รู้ว่ามึงโอเคเปล่าเดี๋ยวผมเปิดเองส่วนตัวผมถ้าให้เลือกผมเลือกแค่ผมเลือกแค่สนุกครับอ่าแล้วผมไม่รู้จักแล้วก็ไม่เห็นแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่รู้อ่ะไม่หมายถึงถ้าให้เลือกตอนนี้นะผมไม่เข้าใจเออเพราะว่าสุดท้ายเล้วถ้าบอกให้เอามาลองแล้วเข้าแก๊งมาลองแล้วถ้ามันไม่ดีหะออะไรเงี้ยผมก็คอนเฟิร์มได้แค่สนุกของผมเองรู้จักแค่สนุกเกอร์เหมือนพิ่เกียเลยครับ แต่บาลอนไม่ไม่เคยคุยแล้วไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยเห็นด้วยผมอ่ะผมโบวตแค่สนุกเกอร์ครับแล้วคนอื่นอะว่าไงกูก็สนุกเกอร์เพราะว่าบาลอนไม่เคยเจอเอาเอาเป็นโบวตทีละคนไหมพี่ ไม่เป็นไปอย่างนี้ดีกว่าครับเป็นใครไม่โอเคอ่ะพูดดีกว่าเอออย่างนี้ดีกว่าง่ายสุดถ้าเกิดพวกผมไม่ตอบก็แปลว่าพวกโอเคแบบนี้ไหมง่ายกว่าไหมหรือใครติดอะไรก็พูดออกมาเลยแค่นั้นเองว่าแบบเอ้ยผมไม่โอเคตรงนี้ว่ะพี่หรือว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าเขาทิสัยไม่เข้ากับเราไม่ได้หรือว่าผมไม่ไม่มีนิสัยที่ผมไม่ชอบอะไรเงี้ยอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีจะได้ไม่ต้องมานั่งจี้ทีละคนให้ให้เสียเวลาเพราะว่าโอเคไม่โอเคพวกผมก็พูดออกมาเลยแค่นั้นเองนั่นแหละ แล้วถ้าเรามีใครสักคนไม่โอเคก็ไม่เอาไงก็คุยไปตั้งแต่แรกแล้วนั่นแหละพี่ผมยืนยันที่เอาสนุกเกอร์คนเดียวครับอืมอ่ะเราที่เดี๋ยวทุกคนมีใครอะไรยังไงบ้างหรือว่าใครรู้จักไอบาลอนอะไรนี่ไหมผมผมเสนอสนุกเกอร์คนเดียวเดีวยวครับเหมือนก<ต>ันหลัขเหเหมือนกันตอนตอนที่อยู่บีซีบาลลอนนี่ก็คําพูดคําจาเขาน่าจะใช้ได้อยู่ผมว่าถ้าถ้าเขามาอยู่ กลัวว่าแบบว่า power เยอะใช่ใช่ครับพี่อันนี้แหละอันนี้แหละที่พี่รู้สึกว่าพี่ก็กลัวเหมือนกันอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะเพราะเราไม่รู้จักไงพี่เออมันแล้วพี่กลัวเข้ามาแล้วแบบมัน power เยอะในความหมายที่แบบว่าคือ power เยอะแล้วถ้าเรารู้อะเราก็แก้ไขได้แต่พอมัน power เยอะแล้วบางทีมันไปทําอะไรแล้วเราไม่รู้อะขานาจปะมันก็ไม่มีคนมาบ,บอกเราอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอ้เฮี้ยนี่แม่ง power เยอะชิบหายเลยครับก็คงไม่มีใครมาบอกเราอยู่แล้วไงไม่เห็นไงพี่เออคือเราไม่เห็นนะเข้าใจปะคือมันมันนอกสายตาเราไปอะคือฉะนั้้นนนนก็็อยาาใหแบบบมัเปค่่ว เราคิดว่าเอ้ยคนนี้แม่งโอเคว่ะมันพาวเวอร์ไม่เยอะมันมันมันไม่ไม่ไม่ได้เลยนี่เนี่ยถามไอ้บินเนี่ยรู้จักคนเยอะเนี่ยรู้จักบ่าบินเออบินรู้จักไหมบาร์รอนจึงสามสี่ศูนย์ตอบข้าวหน่อยบินว่าไงกันเลยแป๊บนึ่งสามสี่ศูนย์ถามเปนมุมผมผมก็ผมตัวผมมันไม่ได้อะไรกับเขานะไอ้บาร์รอนนะอะไรอันที่เกียร์บอกอ่ะไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักลึกซึ้งลึกซึ้งอย่างเงี้ยเหรอใช่ไม่ไม่รู้จักลึกครับแต่ว่าก็ตอนที่ไปเสือกเรื่องชาวบ้านมาก็อย่างที่พันเออร์พูดเพราะว่า ค่อนข้างที่จะสิ้นอยู่งางอยู่ในระดับเลยใช ill, ่ไหมใช่สิ้นอยู่อารมณ์ซิ้นเลยอ่ะเพราะถ้าเกิดถามเคยขอกี่รอบอะไรนะพี่นะเอไม่ดีเคยเคยขอกี่รอบตลอดอ่ะไม่เคยไม่เคยไม่เคยี่ดีถ้าเคยขอหลายรอบเีจะใช่เลยดี่ดีพี่เห็นกระเป๋าอะไรครับไม่ใหญ่นิดน้องหนึ่งหกเจ็ดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าถ้าพูดตรงๆว่าถ้าเกิดเป็นเป็นยาจบมาใช่ปะหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยครับคือเขาเขาคุยกับพี่ว่ายังไงครับพี่เจีย ก็ดึงขอข้าวหนึ่งเป็นแปพันร้อยเป๋ากระเป๋าแปดสองเจ็ดครับผมสั่งมาเผื่อทุกคนนะโอเคอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินไปเดียหลังประชุมก็ได้เอ่อถ้าหมายถึงว่าที่เขาคุยกับพี่ใช่ไหมใช่ <c oughs> เขาก็คือมาคุยว่าเขาอ่ะคือไอส้สนุกว่าอยากมาแล้วก็บอกว่าเออจริงๆอะผมก็มีม,ม,มีมีเพื่อนมีน้องผมอีกคนหนึ่งด้วยถ้าแบบเออถ้าโอเคก็แบบถ้าโอเคก็อยากเข้าทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเออส่วนเรื่องอาวุธอ่ะไม่ต้องกังวลน,นะครับก็คือมีอาวุธกนหนดแล้วยยที่สองคนละครับไม่ไม่ไม่คือมาคุยแบบหลายคนเลยครับในแก๊งเราแต่วันนั้นพวกเราอยู่กันไม่ครบทุกคนแย<า>กยาก้ยาย<ม>ทำงานหมายถึงว่าเขาทำไมเขาถึงมาเสนอสองคนมันนั้นที่ตอนที่เขาคุยกับผมเขาพูดถึงตัวเขาแค่คนเดียวอ่า่าใช่ก็คือเขาก็พูดก็ตอนที่คุยเสร็จป,ปุ๊บอะเขาก็เหมือนพูดว่าเออผมจริงๆผมมีเพื่อนอีกคนด้วยนะครับถ้าเกิดแบบว่าสนใจอะไรเงี้ยถ้าเกิดสล็อตดูว่ายังว่างอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นประมาณนั้นแต่าาาถมมมในนคคววดผห้สุกเเอรร์ีย อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นนุกเกอร์บวกอันเพลงเนี้ยได้อยู่เพราะว่าแบบเฮ้ยเอาเอาเอาครับอันเพลงเน้เอาเอาครับเอาครับไม่ต้องอันเพลงพี่ก็โอเคอยู่แล้วเพราะไปตามมันก็จีบอยู่ใช่ครับอันนี้เไม่หนึ่งเอาเอาเันนี้ก็ว่ากันตรงๆเพราะว่าพี่เข้าใจว่าเออถ้าไอ้รายบางมันจีบใครมันก็มันก็ไม่ค่อยได้จีบใครบ่อยๆอยู่แล้วถูกปะล่ะก็เต็มที่เต็มที่งานงานเก่าที่มันจีบมันก็โดนมันก็เกมไปแล้วไงอันนี้ก็เป็นงานใหม่ที่อยากให้มันให้มันดูเนียนที่สุดอะ นุ่นเหนียอะไรนุเหนียะพูดนเหนียเออพูดคำพูดพี่ไ่าคิดมากเลยด้ยไม่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็อย่างน้อยมันก็อยู่ในแก๊งใช่ป่ะมันก็แกลบอกว่าเอ้ยไปทำงานแก๊งอะไรเงี้ยก็ช่วยอ้างได้ใช่ยังช่วยอ้างให้มันได้ไงผมอยากให้ทุกคนพูดนะเออเออจริงช่วยช่วยช่วยเสนอหน่อยไม่เผื่อบางคนรู้จักไงในมุมตัวเองอ่ะใช่ไหมครับเวลาอยู่ในเมืองเจอเขาไม่ผิดนะที่มึงเหวี่ยงเฮ้ยจริงจริงเพราะตอนเนี้ยลืมอ่ะกูอยากให้พวกมึงพูดเพราะว่ามันอาจจะต้องเข้ามาอยู่ร่วมกับเราเว้ยใช่ถูกต้อง สำหรับผ <ane> <policies> มอะสนุกเกอร์ผมก็ปกติอฉยเฉยอะส่วนบารอนผมไม่ร <unemployed> ู <but I S 3> ้จักหรอกแต่มันชื่อคล้ายๆผมไงผมชื่อบารลมไงก็ได้อะชื่อมึงเสี่ยวไอ้ควายบอกให้ได้เหรอวายนี้ไม่ได้เลยเลยไม่ได้หรอมขอพี่เปลี่เยนเปี่ยนอันนี้ได้เหรออันนี้คือได้เหรอชื่อใครกันไงถ้าถ้าถามผมใช่ป่ะพี่เฉินผมยังยังคำตอบแบบเมื่อวานคือผมอยากได้สนุกแล้วก็อีกคนนึงเพราะว่าตรงตรงๆทุกคนที่อยู่ในนี้ส่วนใหญ่แม่งก็คือเด็กฝากอะเพราะฉะนั้นแม่งก็ไม่ต่างกันนะ อืมสาหรับผมผมมองว่าได้คนใหม่มามันก็ยังดีตรงที่แบบเราได้เริ่มรู้จักใหม่หมดเติมรีโนดิเตย์เคยใช่ใช่การกระตุ้นคนเก่าคือผมมองว่าถ้าแบบว่าแต่อย่างอย่างที่อย่างที่คอนเนอร์บอกเว้ยเ็มว่าเข้าใวตัวเคยเห็นภาพแบบแบบที่เขาสิ่งมาก่อนอะหรือกป่าเข้าใจง่ายๆมันเหมือนมันเป็นเป็นเด็กฝากก็จริงแต่อย่าลืมว่าคนที่ฝากมามารู้จักเพื่อนเรามาก่อนไงแต่เนี้ยมันเป็นการที่รู้จักผ่านสนุกสนุกเกอร์อ่าถูกถูกถูกเข้าใจเข้าใจเข้าใจใช้เวลา่ะ ่ก็ถามว่าอย่างที่เป๊ะมาผมว่าผมก็บวกหนึ่งนะความคิดเปมที่ว่าให้คนใหม่เข้ามาเพราะว่าจะได้แอคทีฟคนเก่าได้อือยู่ที่พี่เศษหมดเลยครับพี่สล็อตเราเหลือเท่าไหร่อ๋อผมไม่ขอได้บีดเลขแล้วนะสาอสิบสองค่ะสามคนเนาะสามสองแต่ว่าสล็อตเราขึ้นไปหมดไว้เต็มแล้วสามสามสิบห้าเลยไม่หมายถึงเหลือสามคนท้่โอนก็เหลือสองใช่ไหมถ้าสมมติสมมติเสนอเงินถ้าสมมตองก็เป็นสามสามแต่มันมีมันมันมีผมมองว่าอนาคตถ้าเกิดการที่การตัดสินใจเรื่องบอลาร์นี้ทั้งหมดที่คอนเสียครับผมเลยอยาก น่าครับสิเอ่อผมไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าผมคิดว่าสนุกก่อนหกสองห่ใช่ให้ความสูตัวเองก่อนี่อไหม่ความคิดเห็นกับพี่เกียบไปบังไปบังี่วังไ่บังไรบังบังไปบังบังบังไบังไปงอยบังไปบังไปังไ่บังไปบังไ่บังไปบังไ่บังไปบังไปบังไปบังังไปบังไปบังี่บังาปังไปบังไ่่ังไปบังังไปบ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 ังบัไปังไไังบััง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 งังไังบัังงังังังไัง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  แต่ครับผมผมเสนอเสนอแค่นี้ครับมันจะได้แบบคนเก่าจะได้แบบกระตุ้นด้วยพี่ทุกคนไม่ทุกนี้พูดตรงตเหมือนเป็นการบังคับเข้าอ่ะเอออันนี้จริงถ้าถามพี่มันมันมันดูมันดูเหมือนเราบังคับเข้าอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะเผด็จการใช้คำว่าเผด็จการเออเผด็จกูก็ไม่รู้แบบบังคับเข้าของจริงเลยนึกเวงมันคือการบังคับเข้าเลยอ่ะพูดตรงตรงนะใช่เฮ้ ผมขอเวลาส่งตัวคุยกับแไม่ได้หรอไงฉันก็งไม่ได้ฟังเธอหนิฉันยังไม่ได้ยินที่เธอคุยกันเลยที่มึงเขย่บ้านแกไม่ได้เขย่สะพานนะครับผมนี่เธอกำลังจะไล่ฉันเหรอพูดขนาดนี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอวะไปซะไปนี่เธอจะไล่ฉันเหรอไอ้น้องแพทย์สามเนี่ยไอ้เอาพี่มันต้อไล่ไม่ได้หรอพี่ไอ้โซเพีดีโคลัมเบียมึงยังไม่ออกไปจากบ้านเพื่อกูเหรอวะแล้วเป็นเทียอะไรหน้าตัด ไอ้เช่นโดนแรงวระุมต่เกูไม่เก็บะรสักเนี่ยกูไม่เก็บรอยสักประประชุมต่อดีกว่านเพื่อนไอ้เฮียดาาดาบผมหมอเอามาประชุมก่อนมาอยากมึงสองคนหละเอาเอาเป็นเอาทุกคนคิดเห็นก็คือว่าก็คือคิดเห็นแบบเดียวกันหมดว่าสนุกโอเคเพราะเคยได้เจอมาบ้างแต่คนชื่อบารอนไม่เคยรู้จักเลยก็ให้เขาพิสูจน์ตัวเองหน่อยถูกไหมไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่ายังไม่ไม่ใช่ตอนนี้ก็เป็นให้เขาพิสูจน์ตัวเองไปก่อนในระหว่างที่ที่เขาต้องรอถูกไหมช่ว คนอื่นนะคนอื่นพูดได้เลยเว้ยพูดได้เลยเว้ยเอาจริงพูดได้เลยเว้ยใช่ใช่ไม่รู้จักฟังความคิดเห็นทุกคนด้วยไม่ใช่เหรอเออพอเข้ามาคุ้แล้วกลายเป็นนักอึดอัดเป็นรู้จักเเออดี๋ยวไม่ใช่แบบพอเข้ามาแล้วเขามึงกลายเป็นว่ามึงอึดอัดอย่างเงี้ยแล้วมาพูดพอมว่าที่ไม่รู้ไม่น่ามีคนรู้จักว่าเออตไม่ได้นะไม่จรหนูปกติเขาเรื่องรู้จักครับแต่บาร่รู้อนเรื่องไมเกูบอกให้นี่ขพี่าจานหนึ่งดิขอบคุณครับ เพราะตอนนี้คือความคิเ็นมาตรงกันไงพี่เก่งไม่เท่ากูนะเฮ้ยเดี๋ยวหอพี่พี่เหลอพี่ผขอพี่ตรงนี้วะอยู่ตรงนี้วะพี่ขอี่กน้สแล้วพี่ลิงกูเฟื้อสุดแล้วพี่ยังกินซื้อสวเดี๋ยวบ่เข้าจหนั่งหสาอข้าวเหมือนกันครับหนึ่งหกสองหนึ่งสั่งข้าวไว้พี่สั่งไปแล้วจะทำหมดเหมือนกันข้าวห่ะบังบอกให้เต็งไปแล้วครับ คุณเป็นยมุรีคุณทำพี้ยอะไรอวะไม่รู้จักเลยแม่ไม่รู้จักเลยหมดแล้วเออพราะบ้านหลอนกูแม่งก็ไม่คุ้นชื่อเหมือนกันอันนี้พูดตรงๆเลยนะแล้วถ้เคยตีกับมันยังจำไม่ได้เลยพี่แจ็คครับแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเอาแก๊งครับอย่างอันเพลงเงี้ยได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยได้อันนี้อันนี้สาระไหมบังบางบังบังบังไม่บอความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันเพลงอ่ะขยัน ขยันมากขาวด้วยขาวเยใช่เอาขาวก่อนคือผมที่ผมถามพี่ว่าทำไมเขาถึงฝาะเพราะผมถามว่าทำไมเขาถึงไม่ฝาดอันเพียวกันเขาไมถึงฝาดฝาดรอดแทนหรือเป่าเฮ้ยเฮว่าเหมือนเขาคงรู้ป่ะพี่ว่าเขาคงรู้อยู่แล้วแหละว่าเราไม่ไม่รับผู้หญิงใช่ใช่เพราะว่าปลอดดิบเราไม่รับผู้หญิงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดถามอันเนี้ยถ้าเกิดถามว่ามิทพูดมาผมก็บวกหนึ่งนะถ้าเป็นอันเพียวกัเออบวกบวกเหมือนกันพี่ไม่เพราะว่า เพราะว่าหนึ่งอ่ะคือมันผมมองว่างานงานแก๊งส่วนใหญ่อ่ะเขาช่วยอะไรได้ครับบางเนื้อปลาแล้วก็เรื่องในเรื่องในเรื่องในเรื่องอะไรค่ะบางอ่ะที่เขาบอกเรื่องอ่ะครื่อในอันเพลงก็ใช้ได้อีกอ๋อมาช่วยจดค้ายต่อได้เหรอใช่เพราะว่างานแก๊งเขาแบบลบยี่สิบแปดสิบลบเก้าสิบลบร้อยลบอะไรนะคืออะไรอ๋อครับเดียวยายวเดียวพู้ที่อะไรวะคือเขาอ่ะผมมองว่าเขาอ่ะขยันส่วนตัวนะ แลวน้องมันได้ใส่ออดีครับ <c oughs> จริงชัวด้วยต้องไปตลอดเลยไม่เพราะว่าคือถ้าถามว่ามีผู้หญิงได้ไหมมันก็ มันก็ได้นะถ้าในกรณีเอาจริงคือเราก็ไม่ได้เค็งว่ามันต้องไม่มีผู้หญิงหรอกเพราะว่าสำคัญจริงๆอย่างนี้หรอกในแก๊งเราถ้าเออถ้ามันมันสำคัญจริงๆมันก็มีได้เพราะว่าเนี่ยของเรามันก็มีผู้หญิงจริงจริงผู้หญิงแก๊งเราก็มีแค่สองคนถูกปหล่ะชองฟูก็ผู้ชายสิริก็ขุนยนตถ้าบอกว่าก็มีแค่แล้วกับมารีที่เป็นผู้หญิงคุณมารีก็มีมารีโมด้วยสามรัชช์ช่องบุกพี่ใช่แล้วจริงมารีจริงจริงจะเป็นเป็นเป็นกึ่งหญิงกึ่งชายใช่ของของของมารีของมารีก็เป็นใช่ถ้า แบลู้บบใช่ใช่ก็บอกว่าเราก็เหมือนมีอัมนุษย์ที่สามารถแปลงร่างเป็นแบบไอ้นี่ได้อ่ะสามล่างหร่สามล่างบอกให้มา m e e t i เอาแบลู้ไปเล่นน่าจะสนุกสามสิบคนมารีหมูมารีโม่เงี้ยเกินสามสิบเพื่อนกูบอกดิเกินสามสิบใชน้อาจริงนะพี่ในความคิดผมผมอยากได้สาวสองจริงสาวสองคนเลยอ่ะพี่ไม่จริงจริงมมยมึงไม่มึงไม่ติดต่อแจกายอ่ะ วันนั้นพี่โดนยี่แอมแทงด้วยสารที่ก่อนี่มีเจ๊จิ๋มสีชมพูไงแต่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 แ่แต่เจ๊กายมันมันขยันนะพี่แม่งด่าที่ผ่านไปป่วงเลยโอ้โหไอ้เฮียมันด่าไม่เอาเฮียอะไรเลยไม่ขยันไปเท่าไหร่มันหาตังค์มาได้เท่าไหร่เข้าอีซี่หมดเลยถึงจะหาได้เข้าอีซี่ก่อนที่พายอิงถ้าเรียกถ้าอยากเอาผู้หญิงกับผมอยากลองมีแบบสาวสอง ไม่เป็นมืออาชีพแชร์ชิมมึงไปงี้ไหมเกมเรื่องเรื่องผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยมามาสรุปดีกว่าเอาเป็นสรุปเรื่องไอ้นุกยาจกกับไอ้คนชื่อบารอนก่อนคนเดียวครับดุกเกอร์เบื้องหนึ่งคนเดียวครับอาโอเคก็เป็นดุกเกอร์คนเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวอนาคตถ้ามันมันเขาจะเขาจะบอกบอกกับเราหรือเข้ากับเราจริงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตามนั้นแล้วเรื่องตูดนะครับพี่ ไม่ติดเออพี่คุยกับเขายังติดไหมติดไหมไม่ติดไกิดมาติดไม่น่าติดไม่น่าติดหรอลองเรียกเขาน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเขาาน่จะรู้อยู่แล้วเขาไหมใจตั้งแต่มามาคุยอยู่แล้วล่ะว่าที่บางบอกไปแล้วเมื่อวานพี่ลองเรียกมาไหมติดไหมพี่เฉินพี่เฉินไอ้ของลุกเกอร์ครับมันติดคดีอยู่อ่ะมันเข้าบ้านได้เปล่าถามคนนะเข้าได้มันเข้ามาหาเราได้เข้ามาหาเราได้เป็นสโนด้วยมันไม่ได้หนีมันไม่ได้หนีมามันไม่ได้หนีมา เขาไม่การหนีจากตำรวจแล้วเข้าบ้านไม่ได้เข้าแต่นี้คือเข้ามาแล้วตำรวจจะมาเช็คก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้พี่จะตามหรือเปล่าไปเก็บกระท่อมอยู่นะก็เรียกมาก็เรียกมาเยก็ตามมาดิก็โทรมาดิมคุยเลยทีเดียวมันติดคดีจะไปเก็บกระท่อมอีกเหรอวะไอ้เฮียคนก็ต้พาไปจกแคปเลยจกแคปด้วยพี่ฮัลโหลเดิมพันกับข้าวทำไมมึงต้องคิดว่าเขาจะขับรถเกมวาร์กี้อะเออไม่ถูกเียคดีสองวันกูยังทำงานเลยแล้วหน้าบางพี่โถจกจกกระท่อมกี่ใบนะเฉินขอค่าจานนึงครับพี่นี่จกแค่เจ็ดร้อยคบ แคปสองอันสองร้อยปรชุมเสร็จแล้วใช่ไหมมีมีอะไรบ้างไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีแล้วไมมีแล้วี่จับไมงดบนเที่ังน้นไม่คาวหรอกไมจเข้าไม่มีคูดาวคูเก็บอย่างเงี้ยไม่ต้องให้แกหนึ่งหนึ่งสสอเ่คนเดียวเพื่อนหนึ่งหน่งสี่หนึ่งสามสองหกมันจะได้เพิ่มพูนหนึ่งหกสองหนึ่งครับ ยีครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดแปดหนึ่งหนเจ็นึ่นึ่งเนี่นึ่งหนึ่ี่หงหกครับหนี่หครับหนึสี่กครับหนึ่งสี่หนึ่งหกับหนึ่งสี่หนึ่งหกรับหนี่หนึ่งกครับหนึ่งสี่หนึ่งหกครับหนึ่งี่หนกค่งสี่หนึครับหนสี่หนึ่งครับหน่งสี่หนึ่งหครับหน่งสี่หนึ่งหกครหน แกมตีหนึ่งสามสี่เก้าครับหนึ่สสี่เพื่อรักหนึ่งครับห้าสี่เพื่อรักมึงได้หลายอ่ะแล้วสัตว์อ้ทิหน้าเลยให้คนอื่นครับหนึ่งสามสี่เก้าครับสี่สามหกคงไม่เคได้กินเลยึงเงกะแดกไอสัตว์โนแก๊ไม่ต้องแดกกับอดีเอาอีกหนึ่งสามสี่เก้า ตัวแข้งไอ้ตัว้งสำครับอครับหนึ่งสาแปครับผมหนึ่งห้าเจ็ดแปดสอครับได้แล้วไม่ใช่หรอได้แล้วใช่ไหมได้แล้วได้แล้วโอ้โหไอ้คนที่บอกเ่ยก็ไปเช็คตัวเองเลยขอสักจานได้ไหมครับเอาแล้วตัดว่ามาหนึ่งหครับ ไปไปเนี่ยวันนี้ไอ้ซอสมันบ่นพี่ทำไมอรัเป็นอะไรอรับมันบอกว่ามัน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 ยามมาไม่ได้กันเดือนเลยบอกเนี่ยถอนต้องลองปลับใช่ไหมครับมึงยังไม่ได้ลาเดนถ่ายด้วยไอ้โบจิพูดอะไรของมึงเสียงซึมซึมหรือไหมที่ตกปลา เตื่นแต่คุยไม่ได้เลยมาคุยได้กระชากได้กระชากได้ไม่ผมไม่ได้หรือพี่แต่ผมอยากได้ผู้หญิงเขาแกลงจริงพี่ผมว่าผู้หญิงไอ้แวนมันจะไม่เปดแล้วใครพูดอะไรกลัวใช่ไม่ไม่แต่ผมไม่บางต้องพูดก่อนว่าพอเรื่องตอนเรื่องของบางมันไม่เท่าไหร่แต่พอเป็นชื่ออันเพลงมาไอแวนสุดเลยได้สุดเลยผมว่าสนุกเกอร์ไม่กล้าเสนอชื่ออันเพลงพี่อันนี้พูดตรงๆเลยเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยใช่เขาไม่กล้าฝากด้วยใช่ไม่ผมจบแล้วผมจบไปแล้วใครใครพูดนะแค่นั้น่ะฮะไม่เอาเลยเหรอโดนลรือเหรอสรุป เปอืไเป็นอะไรแลนวะครับเล็นอะไรเลขอะไรพี่เรยวังสภาพี่น่าหน้าให้ยือดูนะเนื่องจาไปถูกขยันด้วยเยี่ยดูจากขาวไปเนี่ยขยันอยู่แล้วขึ้นเมื่อล I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know.